สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ดูครับของผมยังใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนยังไม่ได้เลย ฝนยังตกครับ เมื่อคืนก็ตกหนักตกไปชั่วโมงหนึ่ง ลมแรงด้วย ผมอยู่กลางทุ่งนาครับ ถ้าเกิดใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนตอนนี้เรียบร้อยครับ ฉีกขาดแน่นอน จะ200ไมครอนหรือกี่ร้อยก็ไม่น่าจะเอาอยู่ครับ ลมแรงจริงๆ ในส่วนตรงนี้ ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า ถ้าเราปลูกผักไฮโดรเนี่ย แล้วบางทีเราสั่งปุ๋ยปุ๋ยมาช้า เราปลูกน้ำเปล่าไปก่อนได้หรือเปล่า หรือว่าต้องรอให้ปุ๋ยมา ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนที่เป็นมือใหม่ก็จะกังวลนะครับว่าควรทำยังไงดี อย่างนั้นได้หรือเปล่า อย่างนี้ได้หรือเปล่าวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งตรงนี้มาก็ หน้าฝนปี66ก็ รอบที่5นะฮะที่จะโดนฝนในส่วนตรงนี้ ขออนุญาตสลับกล้องครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้ดู ครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ปลูกไป5วันแล้ว แต่ตรงเนี้ย เป็นรุ่นก่อนตัวนี้ คนละรุ่นกันนะครับ จะถัดกันประมาณ4วัน เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ห่างกัน4วันด้วยตัวอายุของผักนะ แต่ตรงนี้ผมยังไม่ใส่ปุ๋ย เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยได้เหรอจริงๆครับคือ ใส่ปุ๋ยที่หลังได้ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมยังไม่ใส่ปุ๋ย คือตรงนี้เนี่ยผมปลูกตอนวันศุกร์ผมทำคลิปวันนี้วันอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะ4วันแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวบอกเหตุผลนะครับว่ายังไม่ใส่เพราะอะไรคือจริงๆเนี่ย ควรจะ เติมปุ๋ย AB ก่อนปลูกจะดีกว่า หรือในส่วนของผมนะ ใส่ A แล้ว ปลูกแล้วเติม B ผมก็ทำ บางที A กับ B ห่างกัน4วันก็มี คือขึ้นอยู่กับระยะเวลาแต่ถามว่า ใส่ช้าใส่เร็วต่างกันยังไงคือถ้าเตรียมปุ๋ย A กับ B ไว้ก่อนแล้วเนี่ย แล้วมาใส่น้ำแล้วมาปลูกก็จะดีครับผักจะได้เจริญเติบโตไปเลยว่ามีธาตุอาหารครบ ถ้าเติม A แล้วมาเติม B ทีหลังได้ไหมตรงนี้ก็ได้ครับผมก็ทำบ่อยๆ เพราะว่าเวลาผมจำกัดเนาะผมก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดู ถามว่าเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่า สิ่งที่จะแตกต่างก็คือผักก็จะโตช้าเพราะว่าสารอาหารยังไม่ครบนั่นเองแค่นั้นเลยอันนี้ในส่วนของผมนะ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูส่วน ถ้าบางทีเพื่อนๆสั่งปุ๋ยแล้วปุ๋ยมาช้าเราทำยังไงดีปลูกน้ำเปล่าได้ไหม ได้ครับก็ปลูกน้ำเปล่าไปก่อน แล้วก็ค่อยเติม ปุ๋ยที่หลังได้อย่างของผมตรงนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่าเอ้า ทำขนาดนี้ทำไม ไม่เติมปุ๋ยสักทีล่ะรออะไร คือจังหวะคนเราแล้วแต่เนาะครับบางทีมันก็ต่างกันอย่างผมเนี่ยผมติดงานศพ คุณยายแกเสียตอนวันผมปลูกวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี่แหละ จากนั้นคุณยายเขาก็ตายวันนั้นเลย ผมก็ไปงานศพ ซึ่งเผาเมื่อวาน ผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะแวะมาเติมปุ๋ยหรอกครับผมก็ต้องปล่อยข้ามไปก่อน ก็มาเติมทีหลังก็ได้ครับก็เป็นสภาพอย่างนี้เดี๋ยวนี้ฮะ ดูครับ อันนี้ลงกล่องได้สัปดาห์หนึ่งแล้ว ลงกล่องรุ่นก่อนรุ่นตัวนู้น แต่ยังไม่ใส่ปุ๋ย ผมกะจะรอใส่พร้อมกันแต่สุดท้ายดูฮะข้ามมานานเลย ผักก็จะเหมือนจะชะงักการเจริญเติบโตใบก็จะ ออกเหลืองๆหน่อย เพราะว่าเขาไม่มีปุ๋ย ตรงนี้บ้าได้หมดนะครับ ในส่วนของผมนะ เติมปุ๋ยก่อนปลูกจะดีเพราะผักจะได้โตเลย เติม A แล้วปลูกแล้วเติม B ก็ได้ไม่มีปัญหา หรือปลูกเสร็จค่อยเติม A และก็ B วันหลังก็ได้ไม่เป็นไรการเติมปุ๋ยช้าแค่ทำให้ผักเราเนี่ยโตช้าแค่นั้นเอง แค่นี้ครับเพื่อนๆปรับใช้เอานะครับอย่าไปคิดมากการทำผักไฮโดรมันไม่ได้ยากหรอกครับมันขึ้นอยู่กับว่า เราจะเข้าใจมันหรือเปล่าเข้าใจเขา เขาชอบสภาพแวดล้อมแบบไหนปรับให้เขา ดูเอานะครับส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาผักไม่โตมั่ง ผักขมมั่ง หรือว่าใบเหลืองรากเน่าอะไรไงก็ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปทุกคลิปที่ผมทำคลิปผักไฮโดรนะครับ ทักคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาถามกันได้ผมไม่คิดตังค์หรอกครับอย่างน้อยเพื่อนๆไปปรับใช้มันเป็นประโยชน์กับเราเพราะว่า จะได้ไปปรับใช้ที่สวนจะได้มีรายได้ในสวนตรงนี้ผมเข้าใจนะครับว่าอย่างเราทำผักใหม่ๆเนี่ย จะถามใครสักคนบางทียังไง ก็ไม่กล้าหรือว่ากลัวเขาไม่มีเวลาก็ลองถามผมดูก็ได้ในส่วนตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ